ห้าสี่สี่ สี่หกหนึ่งหนึ่ง ห้าสี่สี่สี่หกหนึ่งหนึ่ง ห้าสี่สี่สี่เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
เนี่ยผู้บ่าวมอเลยนะ
ใคร
นี่ไงสองคนนี้นี่ไง
หม้อเมื่ออะไร
ฮัลโหลครับ
หม้อได้ยังไงล่ะ
หืม
ฮัลโหลครับ
ครับ
คุยอะไรกันหรอ เอ้า
พี่ก็พูดดี
ทำ
โอ้ดี
ให้พูดอะไรอ่ะ
ให้อ่ะอ่ะพูดงั้นพูดคำนี้งั้นพูดคำนี้พูดว่า
เนาะ ไปตายไป
<laughs> ไม่ใช่พูดว่า พี่ทำไมพี่ไม่รับโทรศัพท์เมื่อวาน
พี่ทำไมพี่ไม่รับโทรศัพท์เมื่อวาน
พูดใหม่
พี่ทำไมพี่ไม่รับโทรศัพท์เมื่อวาน
ก็ฉันยุ่งจนไม่ได้รับโทรศัพท์เธอ ก็ฉันเผลอลืมโทรกับเธอคนสำคัญ ไม่ได้คิดไปมีใคร ให้เธอต้องเซอร์ไพรส์ อย่าไปเชื่อคำใครๆมันไม่จริง
เขินมาก
อยากบอกให้รู้ว่าฉันรักเธอมากกว่าใคร จะมีคนไหนที่จะรักเธอมากไปกว่าฉัน อยากบอกเธอนะว่าฉันรักเธอมากกว่าใคร เชื่อใจเธอนะไม่มีหลงทางไปกับใครทั้งนั้น เย
อุ้ยเขินเลยอ่ะ
้
เจอกันใน TikTok นะครับ
ไม่เจอ เราเล่นเราเล่นทวิตเราไม่เล่น
กะว่าแบบ
TikTok ไม่เล่น TikTok เล่นแต่ทวิต
DS one NAME เนี่ยโอ้โห
เล่นแต่ทวีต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 
อ่าได้ ก็ติดตามอยู่นะก็ติดตามอยู่นะ
ทวิตทวิตด้วยแล้วทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เอาไว้ดูข่าวเอาไว้อ่านข่าวอ่านข่าวอ่านข่าว
ใช่เอาไว้อ่านข่าวไง
เนี่ยเอาอ๋ออ๋ออืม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 
ข่าวยาวๆอะไรแบบเนี้ยข่าวยาว
Okay.
ครับครับครับข่าวข่าวแล้วเออไม่ใช่ไม่ใช่
ทวีต คุยเลยเนี่ย
บ้าเบา
บอได้เบา
ว่าอยู่ชื่อคุ้น
ลองชื่อคุ้นๆนะ
อืม นั่นแหละ
ๆไม่ไงปกติแกจะเล่นรหัสแกแล้วแกมาเล่นรหัสเนี้ยน่ะ
อ่าเดี๋ยวพูดมากนะ
แกออก
ทวีต โอเคเดี๋ยวไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวไปสุ่มต่อแล้ว
ครับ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 
โอเคครับโอเค
โอเคค่ะ
เจอกันใน TikTok นะครับ
ไม่เจอเราเล่นเราเล่นทวิตเราไม่เล่น
กะว่าแบบ
TikTok ทวีตทวีตทวีต
ข่าวข่าวแล้วเออ
เก้าหกเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่ง สี่เก้าหกเจ็ดหกหนึ่งหนึ่ง
ใครอ่ะอันนี้ใครอ่ะ
รู้รู้ไหมล่ะ
เอาคนชื่อว่า DS หนึ่งออกไป
เพื่อนเป็นเพื่อนกัน
เอาสรุปใครคือเพื่อน
อ๋อเขาเป็นเพื่อนผมเองเขาเป็นเพื่อนผมเอง
ใช่เห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วเพื่อนกัน
เมื่อออกไปคนนึงเพื่อนกูยังไม่ได้เข้าเลย
ห้าพันเป็นคนดังมั้ยนี่
ทำไมอะไรคือคนดังแต่ห้าพันนี่ก็ต้องเป็นคนดังใช่ไหมโอเค
หยอกหยอกไม่ได้เหรอ
เพื่อน
ไม่ได้
หยอกเองเพื่อนเราเอง
หน้าหล่อหน้าหล่อ
ก็อยู่แล้วเนี่ยตัวจริงหล่อกว่าในรูปอีก
แหละ
เย้
ไม่ใช่เพื่อนมึงเหรอมันไม่ใช่เพื่อนมึงไอ้
ใช่ใช่ใช่
ใช
ควาย่
ซูก้าเอ็กทูเพื่อนเราเนี่ยเล่นด้วยกันทุกวัน
ครับ เอาท่าตรงๆหน่อยครับ
อะไรนะให้โชว์ท่าปักธงเหรอเราเรามีอยู่นะท่าปักธงอ่ะแต่ว่ามันเป็นรูปล็อกอ่ะเราล็อกไว้
อีแต๋วอีตอแหล
จะทำอะไรกันเนี่ยจะเล่นกันเหรอ
คุยกันก็ได้เพื่อนผมจะเล่น
เราไม่เล่นนะดิเราแบบง่วงแล้วอ่ะ
มี TikTok มั้ยนี่ผมจะไปติดตามให้
ฮะ TikTok เหรอ
มี TikTok
อ่า TikTok DS one name ไหมโอเคโอเคเราให้แล้วนะ TikTok เดี๋ยวเราไปละ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนมึงทำไมอ่ะ
ฝากกดติดตามไว้นะเพื่อนตอนนี้ผู้ติดตามเราประมาณหนึ่งร้อยกว่าละ
เมน
ไหนไปเม้นนี้ไปเม้นที่จะรอดูแจ้งเตือนเนี่ยไปไปเม้นตอนนี้เลยจะดูแจ้งเตือนเนี่ย
ใน TikTok เหรอ
ใช่ใช่
โอเคครับรอแป๊บไม่ได้เหรอ
ไปเม้นยังไปเม้นยังเนี่ยจะรอดูแจ้งเตือนว่าอยากได้ผู้ติดตามเพิ่ม
เราไปเมนมาแล้วคลิปล่าสุดเลย
อีแต๋วอีตอแหล
คลิปล่าสุดเหรอคลิปล่าสุดคลิปอะไรอ่ะ
เพลงลงคลิปเพลงยังไม่รู้เลยอ๋ออ๋อรู้แล้วเฮ้ยใครวะอ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คือ
ไอ้เหี้ยคนดัง
ใช่เหรอเดี๋ยวกูไปดูกันหรอปะ
เฮ้ยตัวจริงมะนี่อุ้ยเอ้าหนึ่งเอ็มไอ้เหี้ยตัวจริง
ติดตามหนึ่งเอ็ม
ไอ้
หนึ่งร้อยหนึ่ง
ไอ้เหี้ยตัวจริง
M อะไรละเฮ้ย
เออนะมึงเป็นคนดัง
เฮ้ยผม ผม
อีแต๋ว
ติดตามใน YouTube อยู่นะครับพี่ชาย
มึงกูฆ่าตัวตายได้ไหม
เฮ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งคาดเรารออีกสักสิบนาทีก่อนเดี๋ยวไปก่อนนะโอเคไหม
TikTok ครับ โอ้ยอยากฟังพี่ร้องเพลงได้เหรอร้องเพลงฟัง
เดี๋ยวหาเพลงก่อนเดี๋ยวรอนิดนึงแล้วก็จะไปแล้วนะโอเคไหม
เนี่ย ได้ โอเคครับ
เออจะเก็บเสียงไว้จีบสาวไง
เกิน
รออยู่
<coughs> ทัดทะแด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 ไม่ใช่ละ
โอเค
โคตรเล่นอ่ะ
โอเคไปเมนแล้วนะครับไปเมนแล้ว
โอเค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 
อีแต๋วอีตอแหล
โอ้
ก็ฉันยุ่งจนไม่ได้รับโทรศัพท์เธอ
โอ้ my god
ก็ฉันเผลอลืมโทรกับเธอคนสำคัญ ไม่ได้คิดไปมีใคร ให้เธอต้องเซอร์ไพรส์อย่าไปเชื่อคำใครๆมันไม่จริง
เขินมาก
อยากบอกให้รู้ว่าฉันรักเธอมากกว่าใคร จะมีคนไหนที่จะรักเธอมากไปกว่าฉัน อยากบอกเธอนะว่าฉันรักเธอมากกว่าใคร เชื่อใจเธอนะไม่มีหลงทางไปกับใครทั้งนั้น เย
อุ้ยเขินเลยอ่ะ
้ ฝันดีนะครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามนะ
กูแล้ว
ลง YouTube ป่ะนี่ลง YouTube ป่ะนี่
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
โอ้โหจบ
เดี๋ยวเลย
<laughs> ไปละไปละไม่ลงไม่รู้ตับไก่ตับหมูน้องอยากติดใจ